พระเจ้า ทรงนำและอวยพระพรค่ะเชิญน้องเฟิร์นค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องคะเช้าวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมที่ขึ้นบทใหม่นะนะคะสำหรับช่วงนี้ก็คือจะเป็น พระธรรมยอห์นบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงสามนะคะน้องเฟิร์นจะอ่านพระคัมภีร์ก่อนนะคะปีลาตจึงเอาพระเยซูไปให้โบยตีและพวกทหารก็เอาหนามสานเป็นมงกุฎสวมพระเศียรของพระองค์และให้พระองค์สวมเสื้อสีม่วง แล้วเขาก็มาหาพระองค์ทูลว่าท่านกษัตริย์ของพวกยิวขอทรงพระเจริญและเขาก็ตบพระพักตร์พระองค์ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่ให้เราได้มี เวลาและมีช่วงเวลาที่มาร่วมกันเฝ้าเดี่ยวในพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงประทานความเข้าใจให้แก่เราทุกคนที่ได้ยินได้ฟังในข้อพระคำของพระเจ้าในวันนี้เพื่อเราจะนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดผลในชีวิตของเราเพราะเราทุกคนเป็นภาชนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าและภาชนะที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราเป็นนั้นเป็นภาชนะที่เกิดผลอันดีและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราและเราก็จะรักเพื่อนบ้านของเราต่อไปขอบคุณและอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พี่น้องคะเรามาดูพระธรรมยอห์นนะคะพระธรรมยอห์นนี้ถ้าเป็นบริบทก็คือพระธรรมพระธรรมยอห์นบทที่สิบแปดจะเป็นครึ่งแรกของการที่พระเยซูจะถูกนำไปไต่สวนสอบสวนและทรมาน แต่ก็จะหาความผิดของพระองค์ไม่เจอนะคะพระองค์จะถูกจับ ถูกทรยศนะคะในพระธรรมบทที่สิบแปดนี้ แล้วก็ในส่วนพระธรรมบทที่สิบเก้านี้นะคะเป็นครึ่งหลังที่พระเยซูถูกทรมาน ในบทนี้ จะได้บอกกล่าวถึงการที่พระเยซูถูก ส่งมอบตัวไป หน้าประชาชนนะคะในทำเนียบและพระเยซูจะถูกตรึงบนกางเขนและถูก ฝังในอุโมงค์ในที่สุดนะคะ พี่น้องคะในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเก้านี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพระเยซูเป็นแกะแห่งปัสกานะคะ พระเยซูเป็นแกะแห่งปัสกาต่อเนื่องจากบทที่สิบแปดข้อที่สามสิบแปดที่ปีลาตบอกพวกปุโรหิตว่าเขาไม่พบว่าพระเยซูมีความผิดแต่ปีลาตก็ได้ส่งให้ทหาร นำเอาพระเยซูไปโบยตีหรือเฆี่ยนตีเพราะอะไรนะคะดูดีๆปีลาตบอกว่าพระเยซูไม่มีความไม่มีความผิดแต่เขากลับสั่งลงโทษให้เฆี่ยนพระเยซูซึ่งการเฆี่ยนในสมัยนั้นเป็นการเฆี่ยนที่ทารุณนะคะเป็นการเฆี่ยนที่ทรหดนะคะปีลาตมีสิทธิ์อะไรที่ สั่งให้เฆี่ยนพระเยซู ซึ่งพระเยซูเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ นี่เป็นข้อคิดที่เราจะต้องกลับมาคิดและใคร่ครวญว่าเราเห็นอะไรจากข้อพระคัมภีร์ที่ว่าเขาเฆี่ยนตีพระเยซูเพราะอะไรนะคะ เรามาดูนะคะการเฆี่ยนตีในสมัยนั้นจะใช้สำหรับนักโทษที่ต้องประหารเท่านั้นนะคะซึ่งจะทำการเฆี่ยนตีนักโทษก่อนที่เขาทั้งหลายน่ะจะเอานักโทษไปตรึงบนกางเขน การเฆี่ยนตีในสมัยนั้นนะคะจะใช้แส้หนังที่มีส่วนปลาย ติดด้วยสิ่งแหลมคมซึ่งการปวยลงไปแต่ละครั้งนั้นเวลาที่เขากระชากแส้กลับมานั้นนะคะไอ้สิ่งแหลมคมที่ติดอยู่ที่เนื้อของนักโทษหรือผู้ที่ถูกเฆี่ยนตีจะติดหลุดออกมาจาก ติดออกติดหลุดออกมาจากกับปลายหนังแส้ที่เขาปวยลงไป ซึ่งจะเป็นการที่ โหดร้ายเพราะว่าเขาเฆี่ยนลงไปแต่ละทีการเจ็บที่ที่ถูกเฆี่ยนน่ะยังไม่เท่าถึงการที่เขาเจ็บปวด จากการที่เนื้อหนังเขาหลุดติดกับไปแส้ไป พี่น้องสามารถที่จะดูได้นะคะว่า พระเยซูถูกเฆี่ยนตีแต่ละทีน่ะพระเยซูจะต้องถูกทรมานกี่เท่านะคะ และเป็นการทรมานนักโทษของพวกทหารโรมันที่ใช้สำหรับ ประชาชนยิวเพราะอะไรคะปีลาตถูกให้ไปรับราชการที่เมืองที่มีประชาชนชาวยิวที่มักที่จะก่อความจลาจลหรือก่อความวุ่นวายหรือหัวแข็งนะคะในการนี้กฎหมายสมัยนั้นน่ะถ้าไต่สวนแล้วถ้าไม่พบความผิดก็คือกฎหมายของโรมสมัยนั้นถ้าไต่สวนแล้วไม่พบความผิดก็คือจะต้องปล่อยนักโทษออกไปนะคะแต่ทำไมปีลาตไม่ปล่อย พระเยซูที่เขาบอกว่าไม่พบความผิดล่ะคะพี่น้อง ซึ่ง นี่เป็นการที่ว่าเราจะเห็นว่าปีลาตเป็นคนอย่างไรในตอนนั้นนะคะ เขากลับตัดสินใจที่จะให้ลงโทษพระเยซูหนักกว่าหนักกว่าฆาตกรรมอีกนะคะหนักกว่าผู้ที่ทำก่ออาชญากรรมอีกเพราะเหตุใดนะคะในสมัยนั้นถ้าเราย้อนดูกลับไปนะคะเราจะเห็นว่า ผู้บริหารเมืองที่จะมาบริหารในเมืองนั้นน่ะไม่มีใครที่สามารถที่จะเอาพวกยิวอยู่ รวมถึงปีลาตด้วยในการที่ปีลาตมารับราชการนะคะได้มีการบันทึกว่าปีลาต ทำอะไร หรือจะปกครองอย่างไรก็ปกครองด้วยความรุนแรงและ การกระทำของปีลาตก็ไม่เป็นที่ยอมรับของพวกยิวในสมัยนั้นและพวกยิวก็มักจะก่อจลาจลอยู่บ่อยๆจนทำให้ปีลาตกับความสัมพันธ์ของยิว ไม่เป็นไปอย่างที่ดีเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเลยระหว่างสองฝ่ายนี้นะคะ และปัญหาที่ ปัญหาที่เขามีความสัมพันธ์ไม่ดีนี้ก็รู้ไปถึง ผู้บังคับสูงสุดในอาณาจักรโรมันในสมัยนั้นด้วยและพวกผู้ใหญ่ก็มีความคิดเห็นที่ ที่ความคิดเห็นที่ไม่ดีเกี่ยวกับปีลาตในข้อนี้ด้วยนะคะจึงทำให้ปีลาตฝังใจ ฝังใจว่า พวกยิวนี้เป็นคนเช่นไรและเขาก็มักที่จะ หาโอกาสที่จะทารุณพวกยิวเสมอนะคะ และพอดีกับที่ว่าวันก่อนวันปัสกาหนึ่งวันพวกยิวก็ได้ส่งมอบตัวพระเยซูมา เขาก็หา โอกาสนี้นะคะเขาก็จับเวลาโอกาสนี้ที่พวกยิวส่งยื่นมาให้กับเขาในการที่จะทำอะไรคะพี่น้องเขาจะทำอะไรเขาจะลบหลู่พระเยซู เขาจะทารุณพระเยซูเพื่อที่จะให้พวกยิวรู้ว่าเขาจับพระเยซูที่เป็นข้อหาในศาสนาของพวกยิวเองนั้นมาส่งมอบให้กับเขาแล้วเขาจะเขาจะดูถูกเหยียดหยามพระเยซูจริงๆแล้วคือผิวเผินเขาเราจะมองเห็นว่าเขาดูถูกเหยียดหยามพระเยซูแต่ความจริงลึกๆแล้วปีลาตต้องการที่จะดูถูกเหยียดหยามเพราะพวกยิวมากกว่านะคะพวกยิวมากกว่าเรามาดูนะคะการโบยตีพระเยซูในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งนั้น เราดูได้ว่าปีลาตส่งมอบให้ไปโบยตีพระเยซูนะคะแต่ ในที่เขาลบหลู่และโบยตีพระเยซูนี้เป้าหมายของเขาก็คือเขาดูถูก ยิวนะคะที่ส่งมอบตัวพระเยซูมาในข้อหาว่าพระเยซูทรงเป็นกษัตริย์ของพวกยิว นะคะ ข้อที่สองนี้นะคะหลังจากที่พวกเขาเฆี่ยนตีพระเยซูจนเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือดเต็มตัวแล้วพวกทหารก็ยัง ยังทำอะไรนะคะพี่น้องยังเอาหนามนะคะมาสวมเป็นมงกุฎสวมศีรษะของพระเยซูและให้พระองค์สวมเสื้อคลุมสีม่วงเก่าๆซึ่งสมัยนั้น การสวมมงกุฎและการสวมเสื้อคลุมนั้นหมายถึงว่าเป็นกษัตริย์นะคะพี่น้องข้อนี้นะคะเราจะเห็นว่าทหารทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจของพระเยซูดูถูกเหยียดหยามหมิ่นเกียรติของพระเยซูผู้ทรงเป็นกษัตริย์แห่งฟ้าสวรรค์ พวกเขาจึงดูถูกและเยาะเย้ยพระเยซูด้วยการการอะไรคะล้อเลียนพระเยซูด้วยการสวมมงกุฎหนามและสวมเสื้อสีม่วงแถมยังเข้ามากระซิบใกล้ๆกับพระเยซูล้อเลียนว่าท่านกษัตริย์ของพวกยิวขอทรงพระเจริญในข้อที่สามนะคะ การการที่เขาทำเช่นนี้ในพระคัมภีร์ ระบุไว้แค่สั้นๆแค่สาม สามข้อเท่านั้นนะคะแต่ช่วงเวลาที่เขาทรมานพระเยซูในสมัยนั้นเรานึกภาพตามนะคะพี่น้องว่ามันจะยาวนานและทรมานสำหรับพระองค์แค่ไหน เพราะว่าเราสามารถที่จะเห็นข้อพระคัมข้อพระคัมภีร์นี้ได้จาก เรื่องที่เขา เอามาถ่ายทอดผ่านทางหนังหรือ ถ่ายทอดผ่านทางการเป็นพยานต่างๆนานามากมายในสื่อนะคะเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่แส้ลงไปบนตัวของพระเยซูนั้นพี่น้องคะผู้ดูที่ดูตามนั้นจะรู้สึกว่าถูกแส้ลงไปในตัวของผู้ที่ดูด้วยเนาะและพี่น้องคะการที่พระเยซูถูกทรมาน ถูกทรมานทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนี้พระเยซูไม่ได้ปริปักไม่ได้บอกไม่ได้เอ่ยปอกปากเลยว่าพระองค์ไม่ผิดหรือไม่ได้ปิปราบของพระองค์ว่าอย่าทำนะคะแต่พระองค์ทรงทนทุกข์จนถึงที่สุด จนทุกข์ทรมานจนถึงที่สุดเพราะอะไรคะเพราะพระเยซูรักเรานั่นเองนะคะซึ่งการที่พระเยซูถูกเฆี่ยนก็สามารถที่จะทำให้เราได้เห็นว่า พระคุณของพระเจ้าที่มีแก่เรานั้นมีอะไรบ้างนะคะในหัวข้อการเฝ้าเดี่ยวทั้งสามข้อนี้ของเฟิร์นนะคะเฟิร์นได้ตั้งหัวข้อว่าการทนทุกข์ทรมานของพระเยซูเป็นพระคุณแก่เราเรามาดูนะคะพี่น้องสำหรับใน แอล หนึ่งนะคะในส่วนของ แอล สอง และ แอล สาม พี่น้องกลับไปเฝ้าเองเป็นการส่วนต่อส่วนตัวกับ พระเจ้าเองนะคะ พระคุณ ของพระเจ้าที่มีแก่เรานั้นมีข้อที่หนึ่งพระเยซูถูกโบยตีเราจึงได้รับการรักษา และข้อที่สองนะคะพระเยซูถูก สวมด้วยหนามเป็นการถูก สาปแช่ง ซึ่งการสาปแช่งนี้ เพราะพระองค์ทรงถูกสาปแช่งแทนเรานะคะพี่น้องและข้อที่สามพระเยซูถูกข่มเหงดูหมิ่น นะคะด้วยการให้สวมใส่เสื้อคลุมสีม่วงและสวมมงกุฎหนาม และถูกตบหน้านั้น เป็นการ ที่ได้รับความอัปยศอดสู นะคะ เราทั้งหลายจึงได้รับการช่วยกู้นะคะพี่น้องเราทั้งหลายในที่นี้หมายถึงว่ามวลมนุษยชาตินะคะเราได้รับการช่วยกู้นะคะและ เพิ่มเติมให้อีกข้อหนึ่งนะคะในที่นี้เราได้เห็นถึงพระเยซูทรงถ่อมพระทัย จนถึงที่สุดเพื่อให้แผนการของพระบิดา ในการช่วยเราทั้งหลายให้พ้นจากนรกนั้นสำเร็จนะคะพี่น้อง น้องเฟิร์นขอฝากพระคัมภีร์ทั้งหมดนี้ไว้ใน การเฝ้าเดี่ยวของพี่น้องกับพระองค์นะคะขอบคุณพระเจ้า เอเมนค่ะ
อาเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่ได้ย้ำ เตือนเราทั้งหลายว่า พระเยซูคริสต์รักเรามากเพียงไร พระองค์สู้ยอมตายเพื่อเรา และเราจะทำอะไรเพื่อพระองค์ เราสู้ยอมตายเพื่อท่าน โลหิตประเสริฐหลั่งไหล เพื่อล้างชำระวิญญาณไถ่โทษให้เกิดใจใหม่ เราพลีชีวิตไม่คิดเสียดาย ท่านมีสิ่งใดถวาย ปราสาทแห่งพระบิดาบัลลังก์รุ่งเรืองของเรา เราสู้ทิ้งมาสู่โลกา รับทุกข์ลำบากเปลี่ยวเปล่า เราทิ้งยศศักดิ์ ทั้งหมดสูญเปล่าท่านทิ้งอะไรเพื่อเรา เราสู้ทนทุกข์แรงร้าย เหลือที่จะพรรณนา ทนความราวีจนตาย ให้ท่านรอด ภัยนานา เพื่อท่านเราทนความอายเหลือกล่าว ท่านทนอะไรเพื่อเรา เรานำสิ่งดีมายื่นแจกจ่าย จากสวรรค์เบื้องบน เรานำความรักความรอด และการยกโทษโปรดชน เรานำของดีมายื่นแจกจ่าย ท่านยื่นสิ่งใดถวาย อันนี้ขอให้เป็นข้อคิดของเราว่าพระเยซูทรงรักเรามากเพียงไรขอบคุณพระเจ้าค่ะโอกาสต่อไป อาจารย์เชิดชูเกียรติค่ะที่จะอธิษฐานและอวยพรเราในเช้านี้
ครับขอบคุณป้าติ๋มนะครับเฟิร์นแล้วก็พี่น้องทุกท่าน นะครับการที่พี่น้องรับใช้พระเจ้า ก็เป็นการรับใช้ร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับการที่เรากระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะครับเป็นการหว่านพระเจ้าจะอวยพรให้เจริญเติบโตขึ้น จากการที่เรารู้น้อยจะรู้มากขึ้นนี่คือการที่พระเจ้าอวยพรแก่เราสำหรับพี่น้องที่เข้ามาฟัง นะครับก็เป็นหนึ่งในการเข้าสู่พระคำการฟัง ฟังและเกิดความเข้าใจนะครับถึงแม้เราไม่ทำหน้าที่อะไรเรามาฟังแล้วก็รับการอวยพร การศึกษาการจำและการภาวนา นะครับคำสอนในเช้านี้ก็ดีมากนะครับจนถึงวันอังคารเลย นะครับที่พูดถึงว่าพระเยซูถูกเยาะเย้ย ต่อหน้าประชาชน นะครับคำสอนในเช้าวันนี้ นะครับก็พูดถึงนะครับพระเยซูถูกโบยตี ถูกสวมมงกุฎหนามถูกตบหน้า ถูกเยาะเย้ยนี่คือพันธกิจการไถ่มนุษย์ในโลกนี้นะครับนั่นหมายถึงว่าท่าทีของพระเยซูก็คือ พระเยซูยินยอมให้จับกุม พระเยซูรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น พระเยซูไม่ใช่ผู้ตกเป็นเหยื่อ ของเหตุการณ์ และพระเยซูสมัครใจ สละพระองค์เพื่อช่วยมนุษย์ให้รอด มนุษย์ไม่มีอำนาจเหนือพระองค์ และพระองค์อนุญาตให้เท่านั้นอาเมนไหมสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดขอบคุณพระนามของพระองค์พระบิดาเจ้าทุกอวยพรแก่เราทั้งหลายที่นี่ ที่พระองค์ทรงโปรดเรียกเรามาให้รับการอวยพรและเกิดผลเพื่อพระนามของพระองค์อวยพรแก่อนุชนหนุ่มสาวที่เรียนที่ประสบความสำเร็จในการเรียนอวยพรแก่ผู้ที่รับใช้จะเกิดผลพัฒนาของประทานและผู้ที่ประกอบอาชีพการงานทุกสาขาอาชีพการงานก็จะเจริญรุ่งเรืองขอพระเจ้าได้ครอบครองและกระทำสิ่งใหม่และจบลงด้วยสุภาษิตบทที่หนึ่ง ข้อสามสามกล่าวว่าผู้ที่ฟังพระเจ้า จะอยู่อย่างปลอดภัย จะอยู่อย่างสุขสงบ ปราศจากความคิดพรั่นพรึงในความชั่วร้ายทั้งสิ้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและครอบครัวในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน อาเมนค่ะ
อาเมนค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกคนค่ะ ในพระนามพระเยซูคริสต์พี่น้องเราอวยพรซึ่งกันและกันนะคะเจ้าอวยพรอาจารย์สุวิทย์ค่ะ
ใช่พรชาติใช่พรจีคุณจิรเดชพี่อีทพี่ฟืน
พร พร เจี๊ยบ อีท
กับ
กิรเดชเจ้าอวยพรค่ะ
ปู่มาจากสุวิทย์ลุงเตี้ย
ครับ